สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการเซ็ตหมึกนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่น Canon pixma G สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่ติดแท้งมาจากโรงงานนะคะ อ่าจะมี ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ เตรียมอุปกรณ์ที่เขาให้มานะคะ ก็คือเตรียมใส่หัวพิมพ์ไปเลยนะคะ เตรียมใส่หัวพิมพ์ ก็อันนั้นแกะที่ล็อกหมึกนะคะ แล้วก็แกะหัวพิมพ์ใส่ไปเลยตามช่องของเขานะคะ Black กับสีกับ Color นะคะ Color อยู่ซ้าย Black อยู่ขวานะคะ เขาจะเขียนว่า C กับ B นะคะ อันนี้เติมหมึกสีดำนะคะ ก็จะเป็น ขวดใหญ่หน่อย เพราะว่าเป็นช่องที่ใหญ่กว่าสีอื่นนะคะ อ่ะ ตอนนี้นะคะกำลังเติมนะคะ อ่ะ สีเหลือง อ่ะ สีฟ้า ถัดไปก็จะเป็นสี ชมพูก่อน <laughs> แล้วก็จะเป็นสีฟ้านะคะทุกคน อ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น การเติมหมึก แค่ บิดแล้วก็ จิ้มลงไปให้ถูกช่องเขาแล้วก็บีบเติมลงไปได้เลยนะคะ อันนี้พอเสร็จปุ๊บก็เสียบสายไฟนะคะ แล้วก็เปิดเครื่องเตรียมเซตหมึกได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็ต้องสังเกตว่าตอนนี้มันกำลัง warm แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นเป็นเลขศูนย์นะคะ แต่ตอนนี้เครื่องยังไม่สมบูรณ์เนื่องจากว่าน้ำหมึกยังไม่วิ่งเข้าสายแท้งนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ รอให้ขึ้นสถานะเป็นเลขศูนย์แบบนี้นะคะ พอปุ๊บเป็นเลขศูนย์ปั๊บ เราก็ไปกด Black หรือ Color นะคะ ซึ่งเป็นการเซตน้ำหมึกนะคะ เป็นการ warm เครื่อง อันนี้กำลัง warm warm ตรงนี้ warm ไปสักพักหนึ่งจนตรงนี้ค่ะที่หมุนๆเนี่ยเป็นเลขหนึ่ง เป็นเลขหนึ่งปุ๊บ เครื่องก็จะพร้อมใช้งานได้ทันทีเลยนะคะ อันนี้คลิปก็มีแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ